นี่มาผัดกะเพรากุ้งกันครับ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะครับ ใส่ มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบ ไว้ให้กระทะร้อน ใส่พริกลงไปเลยครับ ตำเองกับมือ ใส่ให้หมดชอบเผ็ดใส่เผ็ด ใส่พริกเสร็จ ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเอา ใส่ซอสปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยครับ ใส่ผงนัวไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ใส่น้ำปลาไปนิด ถั่วฝักยาวไปหน่อย ถั่วจะ สีค้ำๆหน่อยนะถั่วแช่ตู้ไว้หลายวัน ขาดไม่ได้เลยน้ำล้างครก ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำล้างครกเพิ่มความอร่อยลงไป กะเพราปลูกหน้าบ้านนะครับ สรุป ผัดกะเพราใส่กุ้งนะครับไม่ใช่ผัดกะเพรากุ้ง จบพิธีครับ เรียบร้อยผัดกะเพรากุ้ง ต้มไข่ไหม้แต่ทอดไข่ไม่ไหม้นะครับเชฟไข่ใบเดียว ปกติ ต้มไข่มันทอดไข่มันต้องไหม้แต่ทำไมวันนั้นต้มไข่ไหม้ โอ้โหฟูสวยน่าทานมาก ต้มไข่ไหม้แต่ทอดไข่ไม่ไหม้นะครับเชฟไข่ใบเดียว ปกติ ต้มไข่มันทอดไข่มันต้องไหม้แต่ทำไมวันนั้นต้มไข่ไหม้ โอ้โหฟูสวยน่าทานมาก ทอดแหนมดีกว่า ทอดไข่เสร็จทอดแหนมต่อเลยครับโอ้โห เอาไปอีกอันหนึ่ง ไฟแรงไปไหมเนี่ย เบาไฟสักหน่อยก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะกินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้ก็ต้องกินกินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินทำเองกินเอง ทอดไข่เสร็จไข่เจียวเสร็จแล้วทอดแหนมต่อ อะไรหมุนดีอ่ะ ให้มันเละอย่างเงี้ย เอา อย่างนี้เลยแล้วกัน แต่มันไม่สุก แต่วันนี้ก็สุกทั้งวันนะ ตอกไข่ใส่เลยดีไหม ทอดแหนมหนึ่งอย่างครับ ไข่เจียวไม่ไหม้ หนึ่ง เมนูวันนี้ผัดกะเพรากุ้ง กินง่ายๆของเหลือในตู้เย็น จบข่าว